สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบกับพี่กับน้องวัน ศุกร์ที่สิบเก้านะครับ วันศุกร์ที่สิบเก้า กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มาพร้อมกับแนวทาง เพื่อนบ้านตำลาวเซียนใหม่นะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ วันจันทร์วันพุธ ตำลาวเซียนใหม่ก็หลุดไปสองรอบนะครับ อาทิตย์ก่อนเข้าถึงสาม รอบ มาอาทิตย์นี้หลุดสองรอบคาดว่ามื้อนี้ คิดว่าน่าจะมา เซียนเพิ่นว่ามื้อนี้น่าจะมาอยู่เด้อว่าซั่นแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะ ว่ามันสิเข้าหรือสิหลุดนะครับ ตัวเลขมันก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง ก็บอกกับเซียนเพิ่นอยู่ว่าจะไปต่อหรือสิหยุด อันนี้ก็แล้วแต่เซียน เซียนก็บอกว่าขอแก้มือพศก็เลยบอกว่าโอเค แก้มือก็ รอมื้ออาทิตย์นี้มันสิเป็นจั่งใดถ้าอาทิตย์นี้ หลุดเฮาก็ต้องพิจารณาอีกว่า สิไปต่อหรือสิพักไว้สักระยะหนึ่งปรับปรุงสูตรบ่หรือจั่งใดอันนี้ก็ รอเบิ่งมื้อนี้ก่อนเนาะ สองทุ่มครึ่ง ก็สิรู้ว่าสิไปต่อหรือจั่งใดก็แล้วแต่อีกอย่างหนึ่งก็แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะถ้าพี่น้องต้องการเซียนเพิ่นก็เฮ็ดให้ได้ ส่วนสิเข้าหรือสิหลุดก็บ่มีผู้ใดรู้พศก็บ่รู้เซียนก็บ่รู้ว่าตัวเลขมันสิมาตัวใดมันสิออกตัวใดนะครับ จั่งใดก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาพิจารณาเบิ่งเอาว่า มักชอบนำเพิ่นบ่ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านคือว่านะครับ ชอบจัดขัดผ่านอันนี้ก็เป็น เรื่องปกตินะครับเฮาบ่มักบ่ชอบเฮาก็บ่ เบิ่งไป เอาไปเปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์เพิ่นเบิ่งก็ได้นะครับ ก็คือจั่งพศเคย คุยให้พี่ให้น้องเฮาฟังล่ะ ตัวเลขแนวทางของของเซียนใหม่ ให้เขาติดติดกัน สิบเอ็ดงวดติด แล้วก็มาเข้า ติดต่อกันหางวดติด ครับ ที่ผ่านมา ที่เฮาเห็นเห็นก็อาทิตย์ที่แล้วก็เข้าติดต่อกันสามมื้อติดนะครับ มาอาทิตย์นี้ก็หลุดสองมื้อติดมื้อนี้ สิเป็นจั่งใดก็ รอติดตามเนาะพี่น้องรอเบิ่งว่า สองทุ่มครึ่ง เซียนใหม่สิเป็นจั่งใดมื้อนี้นะครับ ตัวเลขของเพิ่นก็บ่หลายคู่หลายหางครับเจ็ดคู่เจ็ดหางครับมื้อนี้เจ็ดคู่เจ็ดหาง แต่ตัวเลขเซียนใหม่เพิ่นบ่มีตัวเน้นให้ บ่มีตัวเน้นให้พี่น้อง เพราะว่ามันเลขบ่หลายเพิ่นก็เลยบอกว่า ไปท่อๆกันโลด บนล่างไปกลับนำนะครับ ไปกลับด้วยนะครับบนล่าง อันนี้คือตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็เขียนหัวข้อครับ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนตามพศเด้อครับ ตำลาวเซียนใหม่ครับ ขอเวลาพี่น้อง เอฟ ซี เฮาประมาณ แปด นาที ถึงสิบนะครับเป็นอย่างมาก เอาเขียนตามครับ ตัวเลขแนวทางเซียนใหม่นะครับตำลาว จับคู่สองตัว สามหก สี่เจ็ด ห้าแปด สี่หก สี่ห้า หกเจ็ด เจ็ดแปด ครับเจ็ดคู่เจ็ดหาง อย่าลืมไปกลับนำครับ ไปกลับด้วยนะครับ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของเซียนใหม่นะครับ อย่างไรพี่น้องเฮาก็เอาไปพิจารณาเอาเองผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนี่แหละครับคือสัจธรรมครับพศกับบ่ฮู้เซียนกับบ่ฮู้ว่าสิไปตัวใดสิมาตัวใดสิออกตัวใดนะครับ เซียนเพิ่นก็คำนวณได้มาอย่างไรเพิ่นก็ให้มาตามนี่แหละครับ ร้อยตัว คัดออกมาแล้วเหลืออยู่เจ็ดคู่เจ็ดหางนี่ก็ถือว่าเพิ่นเก่งครับ ถือว่าเก่งมากๆครับเพราะว่า หาลังเทื่อเฮาเคยเฮ็ด ห้าสิบตัว ก็ บ่บ่เข้าจักตัวก็มีนะครับ ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านเพิ่นบอกว่าโอ้ คันหลายปานนี้มันจังได้ก็ถูกบ่ถูกเด้อครับบ่แม่นบ่ถูกแท้ๆเคยเฮ็ดมาแล้ว หลายๆตัวก็บ่ถูกนี่แหละครับมันมันอยู่ที่การคาดคะเนหรือการคำนวณนี่สิบ่คือกันครับ หลายตัวก็บ่ถูก อันนี้ก็บ่ถือว่าหลายเนาะครับเจ็ดคู่เจ็ดหางนี่ก็ถือว่าน้อยๆแข็งๆสำหรับแนวทางตำลาวเนาะครับ เอาเดี๋ยวทวนอีกเทื่อนึงครับพี่น้องเฮาอาจสิบ่ทันเนาะครับ จับคู่สองตัวครับตำลาวเซียนใหม่เด้อครับ สามหก สี่เจ็ด ห้าแปด สี่หก สี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปด ครับอันนี้แหละครับ คือตัวเลขแนวทางของเซียนใหม่ครับ ก็หวังว่ามื้อนี้ สิเป็นตัวเลขมงคลหรือเป็นเลขโชคลาภให้ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นก็หวังหวังจังซั่นคือหวังอยากให้มันถูกครับ เฮ็ดออกมากับ ถ้าถามว่าเพิ่นมั่นใจบ่ เซียนเพิ่นก็บอกว่า ถ้าจับปากกาเขียนลงใส่กระดาษแล้วก็ถือว่าเต็มร้อยนะครับ ส่วนสิเข้าหรือ บ่เข้าอันนี้บ่ฮู้ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะครับ ก็แม่นความเพิ่นครับ จะเข้าหรือหลุดไม่มีใครรู้แต่ว่า เมื่อเขียนออกมาแล้วก็ถือว่า มั่นใจครับ มั่นใจทุกตัว ทุกตัวเลขที่ให้พี่น้องมาเพิ่นบอกว่าจังซั่นนะครับเจ็ดคู่เจ็ดหาง นี่ละสามหกสี่เจ็ดห้าแปดสี่หกสี่ห้า หกเจ็ดเจ็ดแปดครับ เพียงแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เน้นให้ว่าชุดใดนะครับ แล้วก็ บ่มีตัววิ่ง ส่วนมากตัวเลขแนวทางของเพิ่นบ่มีตัววิ่ง คันเฮาสิวิ่งคันมันคันเบิ่งตามลักษณะนี้ ก็คือเด่นสี่นะครับ จังไดก็ให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาเอาครับบ่ต้องวิ่งบ่ต้องแล่นหรอกครับเอาตามนี่แหละครับ เจ็ดคู่เจ็ดหาง ชอบจัดขัดพันอย่าลืมไปกับบนล่างน้ำครับ ช่วงท้ายคลิปกะพศกะ หวังว่าตัวเลขแนวทางชุดนี้น่าจะเป็นเลขโชคลาภให้พี่ให้น้องเฮา พอได้ ค่าปลาทูหรือค่าเนื้อย่างก็สุดแล้วแต่กำลังของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมั่นๆกันคือเก่าครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ